เสียชีวิตที่เซเว่นสิครับ
ช่างมันเถอะ มาต่อ EP 2
มันยังไม่เคยเมตตาปราณีเลย มันยังไม่เคยไว้ชีวิตเลย
โอ้ยแหลกแหลกโอ้ยแหลกแหลกโอ้
นะครับผมว่า
นะ
ยแหลกแหลก
หลังจากศึกรอบนี้เนี่ยทหารไม่ได้ไปสอนเขานะ
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ บอกว่าทางนี้เข้ามาเร็ว
ต้องกลับให้มีการกลยุทธ์ยุทธศาสตร์กับเขมรใหม่แล้ว
ดึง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 หัวติด
นะดูสิกับเด็กอะกับแม่กับลูกกับมาเทออด
ไม่เห็น
ท้อกับแบบนี้เหรอเกลเธอเอาใยออกก่อน
มันเลยไอ้ คุณเมต เคยสงสารนะ
กดกด
เอาออกยังไงอ่ะ
พอไปสงสารมันมันก็ไปฟ้องสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่ง
เอาออกไม่ได้
มันเอาออกแล้วอันนั้นน่ะ
สหประชาชาติ เอาไปฟ้องแม่งกับ
เออเออเออ
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง
ระวัง กดออกกดออกเออ
ท่านไม่
เออจะ
กระโดด
พูด
บ้า
เลย
มากอยู่แล้ว ผมเชื่อว่า
ทำไมเราไม่เห็นยายอ่ะดูดิ
จะมีการสั่งสอนเขมร
เครื่องเธอมันดีเกินไง
แกดีเกิน
ฮุนเซนในไม่
โอ๊ย
ใช่ไหม
ช้า
ตายแล้วตายตายตาย
ตบตบ
จีนเป็นชาติมหาอำนาจอเมริกายังไม่กล้ากับจีนเลยนะครับผมว่าจีนกระทืบเขมรแน่
เธอไต่ใยเราขึ้นมาหน่อยดิ กระโดดขึ้นมาเลยอะ กดค้างรัว
ผมว่าอีกไม่กี่วันฉะกันอีกแน่นะครับ
เราปีเส้นใยล่องหนมา
แล้ว ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนว
เส้นใยล่องหน
ใช่ยายคน
ชายแดนเนี่ย
เส้นใยทิพย์เส้นใยทิพย์
ซ่อม บ้านเนี่ยยังต้องทาสีทำดีนะครับ
เส้นใยล่องหนยังไงล่ะ
อาจจะโดนรอบสองอีกนะครับ อาจจะโดนรอบสอง
เกลเกล
นะครับจีนสร้างรังรักเป็นอนุสรณ์กับประเทศจีนเอาไว้
ฉันจะพาเธอไป
ตาย
หลอกให้จีน
อันนี้
แต่ว่าเกลยังไม่ท้อกับแบบนี้
หลงเชื่อหลงรัก
ใช่
ไปยืมเงินเข้ามาเป็น
หรือคุณ
ดึงดึง
แสน
พันเพ
ดึงดึงดึง
ล้าน
ลงบรรเลงทง
ที่เป็นเงินบาทเป็นแสน
หัวติดอ่ะ
ให้มือยิ้มยังไม่ทำก็ลืมลืมลืม
ล้านบาท ให้เขาไปลงทุนในประเทศ
คุณเพนเพลง
เต็มที่
บรรเลงเพื่อท่อง
บอกเขาว่า
ให้มัวยิ้มย่องไม่ท่องก็ลืม
ให้ สัญญา 99 ปี
ลืมลืม
ให้เขามาสร้างฐานทัพเรือเรียม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 4 6
ปรากฏว่าไงครับ จีนก็คิดว่าไอ้เขมรนี่มันรักกูแน่
ทำไมต้องขาอย่างนั้นนะ
ไอ้ฮุนเซนมันรักกูแน่
ก็เราเชื่อมใยไว้อยู่ข้าง
อ๋อ
สร้างเรือนหอรอรัก
บนนี่
เหมือนต้องบินได้อะ
เอาไว้
เดี๋ยว
ขึ้นมา
ฮุนเซนแม่ให้ลูกชาย
เราล่วง
ตก
คนรอง
เส้นใยเราหาย
น้อง ไปจูบปาก
เออเห็นละเห็นละ
ต้องว้ามาได้ไง
กับสหรัฐ เอาผัวใหม่เข้าบ้านซะแล้ว
ก็ไต่ใยเธอขึ้นมาไงมันมีใยเชื่อมกันอยู่เนี่ยเห็นไหม
จีนก็อักเลือดเลยครับท่านประธานาธิบดีสี
อ๋อจริงด้วย เออ ไหล
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
จิ้น ท่านไม่
เราถามเอง
พูดมากอยู่แล้ว
เกาะเกาะเกาะ
ผมเชื่อว่า จะมีการสั่งสอนเขมร
ตุยอีกเนี่ย
ตุยรอบที่เท่าไหร่แล้วคะ
ฮุนเซนในไม่ช้านี้
อุ้ยเอา
เอาแกงผมเลยค่ะ
จีนเป็นชาติมหาอำนาจอเมริกายังไม่กล้ากับจีนเลยนะครับ
มา
คุณไปแย่งแล้ว นะครับ ไอ้เขมรมันจีนเขาจีบเขาไว้นะครับ
คุณแผ่นเพลง
แอบได้เสียกันนะครับ
มันเลงแล้วทอง
เพลง
จน
ให้เมื่อ
เรา
เขมรแม่ตั้งท้องแล้ว
ยิ้มย่อง
ไม่
ไอ้ห่าเสือกเอาผัวอเมริกันเข้าไปเนี่ยนะครับ
ไม่ทองก็ลืมลืม เธอให้เราขึ้นไปเถอะ
ผมว่ามึงเดินตูดบินแน่ฮุนเซนเที่ยวนี้นะครับ
212 224 236 248 226 227 อ่ะเบอร์
มึงเดินตูดบินแน่นะครับ หลอกให้จีนเขาไปลงทุน
วิ
หลอกให้เขาไปสร้างท่าเรือ
เธอมาเหอะเราจะไหล
เป็นรังรักอนุสรณ์
คู่เขาตกแล้วเมื่อกี้เราเห็นอยู่
หวังจะเสพสมกัน
ใช่
ปรากฏเอาผัวอเมริกาเข้าไป
ส้ม
เธอตกยัง
นะครับ เชิญอเมริกา
ยัง
งั้นเราปล่อยใหญ่เราเลยนะ
เลยบอกเอาเรือรบไปจอดที่ท่าเรือเรียมได้เลยไอ้เหี้ยก็จีนเขาสร้างให้มึง
โอเค ขึ้นมา เลย
แล้วมึงไปกู้เงินเข้ามาเป็นแสนเลย
เธออยู่นิ่งๆนะเก้
พาเราไหลตกไปด้วยอ่ะ
ผมมองว่าชิบหายแน่ครับฮุนเซนเดินตูดอยู่เที่ยวนี้แน่นะครับถามว่าสงครามครั้งนี้จบไหม
อืม
ท่านฟังผมให้
เราผู้เห็นที่เห็นใยกับเกลที่ไม่เห็นใย
เขาจะมีการประชุมกันวันที่
ช่วยด้วย
4 5 6 7
ใหญ่ล่องหน
4 5 6 นี่เป็นระดับพวกเลขาเจ้าหน้าที่พูดคุยกันของกระทรวงกลาโหมไทยกับกระทรวงกลาโหมเขมร
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หาใยไม่เจอ
ก็เธอมันว้างมันไม่เห็นใยเองอ่ะ
วันที่ 7 ตัวรัฐมนตรี กลาโหมของไทยพลเอกณัฐพล
หาใยไม่เจอ
อ่ะเดี๋ยวอย่าพึ่งนะ
นาคพาณิชย์นะครับ
ให้มันไปก่อน
กับรัฐมนตรี
อุ้ย
ว้ายขึ้นไปทาง
กลาโหมเขมรลูกชายเตียบันจะมาคุยนะครับ
เรือไม่ได้ตอนนี้
เราดีนะถ้าเธอปิวไปงั้นมันไม่ถึงหรอก
ผมเชื่อว่า นะครับ
ถึง
ถึงได้ไงอ่ะ
เอ้ย เกลขอบคุณนะที่เกาะใยเอาไว้ให้เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ถึง
เตียเซฮา ลูกชายของเตียบันเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ก็อยู่ยิงไม่ได้ก็
จะต้องโดนฮุนเซนสั่งมาว่า
ใจตกไป
อย่าไปยอมมัน
แต่เราก็ต้องเอาต้มขึ้นมาอยู่ดี แล้วตุ๊กเขาไม่
ว้ายเลยเลยเลย
เรียกร้องเอาปราสาท
เบื่อ
ไม่ จะโดนนกค่ะ
ทั้ง 4 แห่งคืนมาเป็น
โอ๊ยอย่าพึ่ง
ต้มยาต้มต้ม
เรียกร้องเกาะกงของเขมร
อย่าพึ่ง
ยึดแผนที่
มันไม่ทันจริงๆอ่ะ
1 ต่อ 200,000 เขมรจะฟ้องศาลโลกไอ้สัตว์ ไม่ต้องลุยหรอก
ฉัน
มา
มึงก็กลับไปเหมือน
แพ้ทั้ง
ต้มมา
ตอนที่มึง
คนอย่าง
ดิ
หาเรื่องประเทศไทย
เธอ
นะครับ มึงก็
เออเส้นใยล่องหน
ยืนยัน หาเรื่องตรงนั้น
เขาเรียกว่าเส้นใยทิพย์
มันลบกันไปแล้วปะทะกันไปแล้ว
เส้นใยล่องหนเป็น
ฉัน
ณ
ไงล่ะ
ยังไม่ท้อแท้นะฮะ
เวลานี้ตึงจุดไหนอยู่จุดนั้น
ตอนนี้คือเล่นเส้นใยล่องหนจนชินแล้วค่ะ
มันต้องถอนกำลังรบออกไปเหลือแต่กำลังลาดตระเวนเท่านั้นผมวิเคราะห์ว่า
เกลบอก ไม่เป็นไรไม่ต้องมีเส้นใยก็ได้แค่เห็นใยล่องหนก็ดีใจแล้ว
ไม่จบ
แค่มีใยให้ใช้ก็พอแล้ว
นะครับ ไม่จบ
ใยอะไรอะพี่ไม่เห็น
นะครับผลการเจรจา
ใยล่องหน
ใยไม่ใช่เหรอ
นะครับ
ใยทิพย์ยังไงล่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้น
อยากกระโดดพร้อม
ถ้าคุณไป
อะไรใครจอยมา
กันได้ว่าเธอเบียดเราตกแล้วแหละ
ที่แนวชายแดนโดยเฉพาะจุดที่ปราสาทตาควาย
ใครจอยมานี่อ๋อดูแล้วดูแล้ว
เดี๋ยวก็
ใครเกิดมาเหรอ
มีการปะทะกันอีก
ไม่เห็น
อุ้ยตายตายตายหัวติด
ก็ไม่จบ นะครับ เที่ยวนี้ต้องเอาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ ตีลุกยาวๆไปเลยนะครับ
แหม มันเหม็นเหม็นเหม็น
ตีลุกยาวๆขับไล่ไปถึงจุดที่ตั้ง
ไม่คือปกติคนอื่นเขากระโดดไง
ทำไมเราขึ้นไม่ได้เหรอ
ฐานของมันทั้งหมดเลยนะครับ
เรากระโดดน้อยป่ะ
เตรียมตัว
แต่คู่นี้เขากระโดดใช้ใยเอา
โอ๊ยโอ๊ยติดติดติด
นอกจากรอเจรจาวันนี้วันที่1นะครับเหลืออีก 6วัน
ฉันแพ้ อย่าพึ่ง
6 วันเนี่ยนะครับ
ถ้ากระโดดนะ
เอางบด่วนเลย
ช่วยด้วยเราจะหลุด
นะครับ เอางบด่วนของรัฐบาลเนี่ย ไปซื้อ PSL 03เลยครับ
เดี๋ยวว่า เฮ้ยเฮ้ย
เธอ
ซื้อจากประเทศ
เกาะเกาะเกาะ
ถึง
จีนเลย
เกาะเกาะ
นะครับ
เรากดเกาะไม่ติดเลยอะ
เขมรมันมีอยู่5 ชุดถูกทำลายไป1 ชุด
คือเราหาเส้นใยที่จะปล่อยไม่เจอ
เหลืออยู่4ชุดนะครับเราไปซื้อแม่งสัก 50ชุดเลยครับไอ้
เส้นใยล่องหน
PSL 03จีนกำลังโกรธเขมรอยู่
หาเส้นใยไม่เจอ
จีนเขาให้เกียรติคนไทยนะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงคัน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 
จีนกำลังโกรธเขมรอยู่เราซื้อมาเราไม่ยิงใส่มันแล้วครับ
อุ้ยตาย ถ้าเธอไปได้นะเธอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แต่เอาไว้คานอำนาจมันถ้ามึงยิงใส่กูอีก4 ชุดที่เหลือ
ไปก่อนเลย เธอ ไปเครื่องเราให้หน่อยดิเราเคยไม่ค่อยรอดอ่ะ
กูจะปล่อย 50ชุด
งั้นเธอควบคุมเครื่องเราให้หน่อยมันจะไหลไปหาเธออ่ะ
ซื้อมาใหม่ใส่ นะครับ
แล้วทำ
คราวนี้เราไม่ต้องเอา เครื่องบิน
ว้ายว้าย
F-16
ช่วยด้วย
กริพเพน
ช่วยด้วย
ไปถึงบ้านฮุนเซนเลย
กระโดดขึ้นมา เธอมันจะโดนเรา
คือพาจีนแอร์03ที่ซื้อจากจีนเนี่ย
เรา
โอ้ my god
เล่นไม่เคย
เข้าไปบ้านมันเลยไอ้ฮุนเซน
รอดอ่ะ
นะครับ
ไปไปเอียงเอียง
ใช่ไปไหนต่อติดและ
ผมเชื่อว่าจีนขาย
ติดแล้วดึงถาวัน
ดึงเถาวัลย์
นะครับจีนขายให้เรานะครับ
เราไปผิดทางป่ะเออเราไปถูกทางแล้ว
อีกอันหนึ่งมาซื้อโดรน ไป10,000 ลำ
เงียบเงียบ
นะครับโดนทิ้งระเบิดด้วยโดนตรวจสอบด้วย
หาเส้นใยล่องหนที่จะปล่อยไม่เจอค่ะ
ตรวจสอบ
เฮ้อ
เราซื้อแม่ง 30,000
ว้ายตก
ต่อ
ลำเลยมากกว่ามึง2 เท่า นะครับ
อะไรเนี่ย
ประเทศไทยกองทัพไทยรัฐบาลไทย
โอ้มาค่อยๆกระโดดทีละขั้นดีกว่านะ
มีเงินมากกว่า
คนอื่นเขากระโดดใช่ไหมฉันปล่อยว้ายตก
ศักยภาพ นะครับ จะปะทะกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเธอเราติดกำแพง
เราไหลเราไหลเราไหล
เราจะต้องซื้อ
เราติดกำแพงว้ายเรา
อาจจะมีคนมาขวางนะครับว่าคุณจะซื้อมา
เกือบตก
อุ้ย
ทำไมไม่มีความจำเป็น
แล้วเราขึ้นบันไดได้ด้วยเหรอ
นะครับไม่มีความจำเป็น
เออ
ซื้อไปก็ไม่ได้รบกันเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำสงครามกันแล้ว
ขึ้นไปไหน
เธอปีนขึ้นเลยเดี๋ยวเราว้าย
แต่เห็นไหมเล่าเขาทำกัน
เมื่อตก
นะครับไว้ใจใครไม่ได้แล้วครับนะฮะไว้ใจใครไม่
อยู่ไหนเธอ
ตก
ได้
โอ๊ยตก
รีบจัดซื้อเลยครับรัฐบาลเร็วหน่อยนะครับท่านภูมิธรรมครับ
กระเด็นกระเด็น
ขึ้นไม่ได้
คุยกับท่านณัฐพลเลยนะครับจะเอางบก้อนไหนก็ได้นะครับ
อ่ะ
เธอ
จัดซื้อเลยนะครับ
เธอปล่อยยายแล้วเธอไต่ยายแล้วขึ้นมาเลย
ผมว่าอีกไม่กี่วันฉะกันอีกแน่นะครับ
กดกระโดดค้างเรื่อยๆ
แล้ว ชาวบ้านที่อยู่บริเวณแนวชายแดน
ถ้าถ่วงเราเห็นไหมเนี่ยเราขึ้นไม่ได้เนี่ย
ซ่ อมบ้านเนี่ยยังต้องทาสีทำดีแล้วครับ
อ๋อเราหาใยล่องหนไม่เจอเออไม่สิ
อาจจะโดนรอบสองอีกนะครับ
อุ้ย
อาจจะโดนรอบสองอีกนะครับ
เธอไม่ได้กอด เธอปล่อยยายไปไหนอะ
แต่เราทำอะไรให้เร็วหน่อยครับผมรู้ครับ
เธอมันถ่วงกันอยู่รู้บ้างปะ
ว่าระบบราชการมันจะช้านะครับ
ไม่รู้ หาทางขึ้นไม่ได้อ่ะ
เธอขึ้นมาตรงนี้กัน
ว้ายเด็กพวกนี้เล่นอะไรกันหัวเราะคิก
เธอเราปล่อยใยสั้นไปอ่ะ
ร้อน
อุ้ยตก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 
โอเค ต้องบอกโทรมาหามาจากตรงนี้
ไม่คือ เดี๋ยว
อุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวเปิดแอร์ทั้งคู่นะ
เราเป็นตัว
โอ้โหข้างนอกร้อนมาก
ร้อนตรงไหน
ว่ายตก เกาะไว้แก
หายายไม่เจอ คือเรากำลังปล่อย
เดี๋ยว ไม่อมลูกอมยังมีฟันผุเลยเขาต้มอมลูกอมตลอดแล้ว ไม่ผุเหรอ
ไม่รู้
แสดงว่าไม่ได้ตรวจ
อ้าว
เราเพิ่งตรวจสุขภาพมา
เราตรวจมานานแล้ว ตั้งแต่เปิดเทอม เธอขึ้นไปเถอะ
เป็นไง ขอปีนใหม่ก่อน
เราไม่ถึงอีกแล้วอ่ะ
ไม่ถึง
อุ้ยถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่ต้อง <laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วย
เธอเราไหล
ช่วยด้วยไม่ติดอ่ะ
เราไหล
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่คือเราไหลไง
โอ๊ยได้แล้วได้แล้ว
เงี้ย ไม่ถึง
เงี้ยเงี้ย
ไม่ถึง เราปล่อยแล้วนะเธอก่อไว้เลย เธอปล่อยใยเธอก่อน
เราปล่อยแล้วหายายไม่เจอ เราหายายไม่เจอจะให้ปล่อยยังไงก่อน
ว้าย เกือบโอ้ยเธออย่าผลักเรา
ยายแล้วหมุน เขาเรียกว่ายายแล้วหมุนยังไงล่ะยายทิพย์ ไม่ไต่ไต่ไต่เอาวะ
ไต่ใยเราขึ้นมาเหอะนะเดี๋ยวเราจะไหลลงไปแล้วเนี่ย
หายายแล้วหมุนไม่เจออะ
เธอมันเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเหรอ
ว้าว
เนี่ยไง snowman
ไหนอะ
ข้างๆเธอ
snowman หน้าตาเหมือนเธอเลย
อ้าวเราตกตอนไหนอะ <laughs> เราเพิ่งเห็น
แล้วคือฝั่ง
เขาบอกว่าอะไร
คือแบบ อยากจะบอกว่าเครื่อง
ติดน้ำแข็งข้างต้น
อยากจะบอกเครื่องเราเนี่ยไม่เห็นเรากับเธออะกำลังเวยอะไรก็ไม่รู้อะ กำลังปรบมือมั้ง ถามจริงเธอเห็นอะไรอ่ะ
Bluetooth insert.
น้ำแข็ง
อ๋อ อย่า <laughs> กลัว
เธอไปเกาะน้ำแข็งต้นต่อไปหน่อย บอกให้เกาะต้นต่อไปไม่ได้บอกให้เกาะอันนี้
แล้วนึงเราขอกลับไปตั้งหลักก่อน
งั้นเธอกลับไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเราลงไป เธอกลับไปอยู่ที่เดิมก่อนเดี๋ยวเราลงไปแป๊บ
โอเค
ลงเธอบอกกลับยังไง
หาเส้นใหญ่ไม่เจออะ
เธอเราจะล่วงเร็วเกาะ
ช่วยด้วย
เอา โอ๊ย
Bluetooth connected.
ปล่อยใยไม่ได้ล่วง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จม เครื่องเราเมื่อกี้มันจมอยู่
เออ
เธอต้องปล่อยใยไปไกลๆเลย ว้าว
วีน
เธอปล่อยใยจากของเธอก่อนเดี๋ยวเราแกว่งเธอไป
ต้อง ไปไหนอะ ปล่อยอะ
อ่ะ ถึงไหมถึงไหม
ถึงแล้ว
เดี๋ยวเราล่วง เราปล่อยใยไม่ได้
อยู่ไหน
เราล่วงไงเพราะเราต้องปล่อยใยก่อน อุ้ยหัวติดพื้น ว้าย
ทำอะไรตรงนี้
เอ้ยขอ EP 3เถอะมัน12 นาทีแล้วเนี่ย
เรา7 นาที
อุ้ยตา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 ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ
เราจะกำลังจะปิดคลิปเลยเธอเดี๋ยวดิรอเราปิดคลิปก่อนได้ไหม
ไม่ ใช่
เธอหัวติดอะ
เธอ
หัวติดอะ
เธอ
หัวติด
มากี่โมง
กระโดดหน่อยดิหัวติด
ซื่อๆนะ
เออเธอเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อน